ในสไตล์ที่เราแต่งอ่ะก็คงจะเป็นแบบ ผู้หญิงแบบ เรียบร้อยหน่อยอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบว่าดูแบบอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ซึ่งแบบก็ไม่ใช่ตัวเองเลย แต่ <laughs> ก็อะไหนๆก็ลองดูแล้วก็อะอยากลองเรียบร้อยดูบ้างงี้ เสน่ห์เหรอ จริงๆมันก็มีอยู่ 3 อันนะ ก็คือคิ้วก็ต้องแบบสูงนิดนึงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ผิวแบบบางทีมันจะมีความแบบไม่ perfect มาก เช่นแบบมีลายจุดๆๆๆมีลายกระ แล้วก็อีกอันนึงก็อาจจะเป็นแบบเหมือนตาสองชั้นที่ชัดๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะจริงๆเราไม่มีตาสองชั้นไง แล้วแบบเวลาเราปลอมขึ้นมาอย่างเงี้ยก็ทำให้มันดูเห็นว่ามีตาสองชั้น ด้วยความที่มันเป็น transform อะเราก็เลยอยากให้มันแบบ look มันเหมือนกับที่อยู่ในหนังมากที่สุด การ contour กันแบบอย่างทรงจมูกของเอ็ดดี้อ่ะเขาจะมีแบบ กลมๆตรงนี้ไง เราก็จะแทนที่เราจะ contour แค่ตรงนี้ เราก็ contour กลมๆตรงนั้นเดี๋ยวเราจะเห็นในขั้นตอน contour ต่อไป คราวนี้ก็เขียนคิ้วด้วยการที่เขียนแค่ครึ่งเดียวของคิ้วปกติ ก็คือแบบ คือเราจะยืดพื้นที่ตรงนี้ให้มันขึ้น ถ้าเราไปเขียนชิดตรงนี้มันก็จะยิ่งลงมา แล้วก็จะ เอาเส้นบนของเราไว้ก่อน แล้วก็หั่นมันเหลือแค่ครึ่งเดียว พอชีวิต โอเค ต่อเลย เกลี่ยให้ตาสองชั้นมันแบบ เบาลงนิดนึง ยุคนั้นคือลิปสติกสีแบบสดๆมันยังไม่ค่อยมี มันก็มีแหละ แต่ว่ามันจะค่อนข้างตุ่นนิดนึง อย่างในภาพในภาพยนตร์อะ ที่เห็นอะคือมันจะเป็นแดงที่มีแบบอมส้มนิดนึง แต่มันก็ยังมืดๆอยู่อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าจะต้องผสมแหละอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะ ถ้าเราเสร็จแล้วเราเป็นอย่างนี้เราก็จะเหมือนบวชนะ ก็จะไม่โอเค <laughs> เราจะดูไม่เต็มนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่วิกแล้วก็เปลี่ยนเสื้อกัน ลิลลี่นะคะ ลิลลี่ก็มาแล้วนะคะวันนี้
แล้วอันนี้คือกล้าที่จะเป็นตัวเองไหมคะ
เป็นตัวเองในแง่ของการ transformation เปลี่ยนเป็นคนอื่น ทำให้แบบว่ารู้สึกว่าตัวเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนชอบในการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ทำไปเลยแบบนี้ แล้วก็ กลายเป็นลิลลี่ไปเลย ในหนังไม่มีหัวนมแต่นี่แถม เป็น contour เอาไม่เขาแต่งหลุด
แล้วก็เผ็ดที่สุดค่ะ
ผู้น่ากินผู้น่าแทะ
สงสารนะ
แมนแมนคุยกัน
มันก็ดูดีกว่า
ก็เขาก็แต่งกันทั้งนั้นอะ
มันฉ่ำมากเลยอะ
ไม่อัดอั้นอย่างเงี้ย
ตากับปาก
กับตัวเองไปตลอดชีวิตนึกออกไหมนิดนึงอย่างงี้